ตื่นกันทั้งเมืองศรีราชา หวิดลุกลามไฟไหม้กองขยะหลังสำนักงานเทศบาลเมืองศรีราชา โชคดีดับเพลิงดับทัน คาดฝีมือคนจุดไฟ เหตุเกิดมีเพลิงไหม้กองขยะเศษกิ่งไม้ บนเขาหอดูดาว หลังสำนักงานเทศบาลเมืองศรีราชา ตำบลศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หลังเกิดเหตุพบนายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา และนายประภัส เจริญสันติสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา พร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณภัย เทศบาลเมืองศรีราชาเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุ อยู่บนเขาข้างหอดูดาว พบกองขยะขนาดใหญ่ประเภทกิ่งไม้ และเศษไม้ที่ถูกตัดแล้วนำมาทิ้งไว้ ถูกเพลิงไหม้เป็นวงกว้าง เจ้าหน้าที่ต้องเร่งใช้น้ำฉีดดับไฟ พร้อมนำรถแบ็คโฮขนาดเล็ก มาช่วยขุดตามแนวกองขยะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามไปยังส่วนอื่นๆ ของพื้นที่ โดยใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง จนสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ ปกติพื้นที่ดังกล่าวเป็นหอดูดาวที่ถูกปิดใช้งานอยู่ แต่จะมีเจ้าหน้าที่และประชาชนนำกิ่งไม้มาทิ้งไว้เท่านั้น ซึ่งคาดว่าน่าจะมีคนขึ้นมาจุดไฟ หรือโยนก้นบุหรี่ทิ้งไว้ จนทำให้เกิดเพลิงไหม้ดังกล่าว อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้เก็บภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน ก่อนเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป สุกัญวลีสุวรรณรายงาน